ครับ สวัสดีครับ ก็ช่วงเมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็น วันแรกนะครับ ที่มวลอากาศเย็นกำลังแรงและลอกใหม่นะครับ จากประเทศจีนเข้ามาปกคลุมบ้านเรานะครับ ก็จะปกคลุมค่อนข้างต่อเนื่องนะครับ ยาวไปได้หลายวันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของ ก่อนอื่นเรามาติดตามในส่วนของอุณหภูมินะครับ ต่ำสุดที่วัดได้ในช่วงของเช้าที่ผ่านมานี้นะครับ จังหวัดเลยนะครับ วัดได้ สิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียส จังหวัดสกลนคร สิบเก้าจุดสาม องศาเซลเซียส ขอนแก่น สิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส อุบลราชธานี ยี่สิบ องศาเซลเซียส และก็นครราชสีมา ยี่สิบจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ก็พื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ ของบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นนะครับ ในช่วงตอนเช้า สำหรับ ปัจจัยนะครับที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของตัวสีฟ้านี่ก็คือมวลอากาศเย็นนะครับ หรือว่าความกดอากาศสูงกำลังแรงนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาปกคลุมทั้งประเทศไทยตอนบนแล้วนะครับ รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะครับ สำหรับในส่วนของสภาพท้องฟ้านะครับ ในช่วงเช้านี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าทางด้านตอนบนของภาคนะครับ ก็มีสภาพท้องฟ้าที่ค่อนข้างโปร่งนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ตอนกลางลงมาจนถึงตอนล่างของภาคนะครับ ก็จะมีเมฆปกคลุมอยู่นะครับ ซึ่งเมฆตัวนี้นะครับ เป็นเมฆ ที่เรียกว่าเมฆชั้นสูงนะครับ ไม่ใช่เมฆฝนนะครับ สำหรับการคาดหมายนะครับ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ อากาศเย็นกับมีลมแรงนะครับ อุณหภูมิก็สามารถลดลงได้อีก สองถึงสาม องศาเซลเซียสด้วยกันนะครับในส่วนของตัวเลขอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันวันนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส เรามาดูในส่วนของ อ่าทิศทางและความเร็วลมนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมก็ค่อนข้างที่จะมากนะครับ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับ ก็ในช่วงนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ประกาศฤดูหนาวในช่วงวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีแนวโน้มของอากาศเย็นนะครับ จากประเทศจีนปกคลุมบ้านเราลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ในช่วงวันนี้ตลอดไปจนถึงสัปดาห์หน้าก็ยังมีอากาศเย็นที่ปกคลุมอยู่นะครับ แต่ว่าลักษณะของลมแรงนะครับ ก็จะอยู่กับเราประมาณช่วง สองสาม วันนะครับ แล้วก็ลมก็จะเบาลงนะครับ แต่อากาศก็ยังคงมีความหนาวเย็นอยู่นะครับอยากจะฝากในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงนะครับ รวมถึงในเรื่องของป้องกันระวังอัคคีภัยนะครับ เพราะว่าก็มีอากาศที่แห้งแล้วก็มีลมแรงเข้ามาแล้วนะครับ ครับ การรายงานในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติม โทรมาปรึกษาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด เก้า นะครับ สวัสดีครับ